กิจใครมีงานก็ไปทำได้เลยนะครับ พอสมชายนี่ตกงานนะครับ ว่างงานนะครับ เลยมีเวลาไลฟ์นะครับ ใครมีงานทำก็ไปทำได้เลยนะครับ ทานข้าวก็ทานได้เลยนะครับ คิดถึงเธอ พี่ระวีกับหัวใจกอดกอดมานะครับ สาวน้อยมักเราก็จอดฟังค่ะ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สาวน้อยนะครับ ขอบคุณคุณอ้อมนะครับ ขอบคุณแม่อ้อมนะครับ สาวน้อยมักเลาะ สาวภูทร สาวภูทรจ้อนสิเลียนบ่ มื่นตาบ่ขึ้นนอนฟังเด้อครับ โอเคจัดไปนะครับ ขอบคุณครับคุณยายยุพินนะครับ ขอบคุณนะครับที่มาตั้งนานแล้วนะครับ ขอบคุณมากมายนะครับ ใครมีภารกิจก็ไปได้เลยนะครับ โอเคขอบคุณนะครับ ขอบคุณยายยุพินนะครับ ใครมีภารกิจไปได้เลยนะครับ พี่น้อง ถ้าพอสมชายไปได้เลยว่างงาน คิดคนว่างงาน คนว่างงาน ใครมีงานทำงานได้เลยนะครับ พ่อสมชายคนว่างงานครับ ก็เลยเวลาไลฟ์นะครับ ใครมีภารกิจอะไรก็ไปทำได้เลยนะครับ คิดถึงเธอ หัวใจสบาย นาดมพึ่ง โอเคนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ไปได้เลยนะครับ พ่อสมชายก็จะไล่เอาลมบนสักหน่อยนะครับ ลมบนมาแล้วครับ <laughs> จะไล่เอาลมบนสักหน่อย ลมบนมาแล้วครับ คิดถึงเธอ หัวใจจะขาด ตอนบ่ายชอบง่วงนอนครับ โอเคนะครับ จัดไปนะครับ หนังท้องตึงหนังตาสักหย่อนนะครับ ตอนบ่ายชอบง่วงนอนครับ โอเคนะครับ จัดไปครับ ผลไม้แก้ง่วงครับครูแนนเนี่ย ครูแนนแก้ง่วง แก้ง่วง แก้ง่วง แก้ง่วงครับ แก้ง่วงนี่ มะม่วงหาวมะนาวโหครับ ลูกสวยๆเต็มต้นเลยครับ มันหวานจัดครับ เชียวเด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 ียวเชียว ขอบคุณนะครับ นั้นลมบนมาแล้วครับ ลมบนมาแล้ว ขอบคุณนะครับ ใครมีภารกิจก็ไปเลยนะครับ ไปหาทำงานได้เลยนะครับโพเนียน เชื่อเดียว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  ลมบนลมบนเดี๋ยวท่องคาถาลมบนลมบนโอมลมบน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 จงมาจงมาจงมา <laughs> บ่ได้เห็นหน้า ข้าวหอมสาวน้อยมักรักสวัสดีพี่แนนมาพี่แนนพี่แนนหัวเราะมานะครับ หนังท้องตึงหนังตาชักหย่อนนะครับ แมนแมนเพิ่งอิ่มโอเคนะครับขอบคุณนะครับ แมนแมนเพิ่งอิ่มครับคันกินข้าวอิ่มอิ่มแล้วหิวนอนเลยครับ <laughs> สมัยตะกี้นะครับไปดำหน้านอนกินข้าวเที่ยงมาแล้วโอ้ กินข้าวอิ่มแล้วพากันนอนเดี๋ยว นอนกินข้าวอิ่มแล้วหนังตาหนังท้องตึงหนังมันยางเข่านะยางเข่ามันออกนะ สมัยตะกี้นะเป็นสมัยพูน สมัย20-30 ปีขึ้นหลังอายุประมาณ20กว่าเนาะไปดำหน้าเนาะ นะกินข้าวเที่ยงแล้วขึ้นมานอนทั้งเถียงนาหลับ ก็สินอนทำเล่นๆทำไมดับไปบ่ายสองพอได้ลงดำ เสียงกระซิบบอก